สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูที่ดิน อีกหนึ่งแปลงนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ ทุ่งนา แนวเขาที่เห็นนั้นคือแนว เทือกเขาใหญ่นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบล เขาเพิ่มนะครับ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก อันนี้ก็จะเป็น ตำบลเขาเพิ่มในส่วนที่ เป็นพื้นราบนะครับ พื้นราบวิวภูเขา โซนนี้คือเขาจะทำนากันนะครับ โซนนี้ทำนา ก็ พื้นที่โซนนี้ก็จะอยู่ใกล้ คลองส่งน้ำนะครับ คลองส่งน้ำเนี่ยก็จะมาจากทาง ก็จะได้น้ำมาจากเขานะครับได้น้ำมาจากเขาทางวัดเขาสองกล้อง นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเหมือนทุ่งหญ้าสวรรณาเลยครับ หลักๆพื้นที่แถวนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะครับแต่ไม่ใช่ที่ลุ่มที่อะไรนะครับ ก็จะพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในแปลงของที่ดินนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีความกว้างนะครับประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ดินนะครับในแปลงที่ดินเลยอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของที่ดินคือที่ดินแปลงเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เป็นที่ดินที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ รูปร่างพื้นที่ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว นะครับ ความกว้างของแต่ ด้านหน้านะก็จะมีความกว้างประมาณ5 เมตรนะครับ แล้วก็จะยาวนะครับยาวเลาะถนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆของใกล้ๆที่ดิน นะครับ นี่นะครับในที่ดินแปลงนี้จะมีความยาวนะครับประมาณสัก300 เมตรได้นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะกว้างประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับ กว้าง 4-5 เมตรยาวเข้ามาถึงข้างในประมาณ300 เมตรนะครับด้านในก็จะมีความกว้าง สักประมาณสัก 20-30 เมตรได้ประมาณนะก็คือที่ข้างหน้าจะแคบนะครับส่วนด้านในจะกว้าง ที่ดินแปลงนี้ก็วิวนะครับได้วิวสวยนะครับแต่ข้อเสียคือ จะเป็นที่ที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับด้านหน้าจะแคบแล้วก็ มากว้างนะฮะจะมากว้างด้านในนะครับถนนเนี่ยจะเป็นถนนทางเข้าของแปลงที่ดินข้างในนะครับ ไม่ได้เป็นถนนของแปลงนี้นะครับ นะฮะจะเห็น คันนานะครับที่สูงๆอันนั้นนะคือสุดที่ดินแล้วครับ ก็จะเป็นรูปร่างเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นบ้านของคนกรุงเทพนะครับ จะมีอยู่ 4-5 หลังใหญ่ ๆ ที่เห็นนะครับ บ่อน้ำนี่ก็จะเป็นของบ้านฝั่งหลังสีฟ้านะครับ นะฮะจะมีอยู่ประมาณสัก 4-5 หลัง 4-5 หลังที่เป็นของคนกรุงเทพนะครับ ที่ซื้อไว้หมดแล้วนะครับ วิวสวยครับ แต่แปลงที่ดินเนี่ย อันนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับ ที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ มีคนอยู่หมดแล้วนะครับ เป็นบ้านของคนกรุงเทพนะครับ บรรยากาศก็ได้วิวนะครับ วิวเขา นะครับ แต่เสียอยู่นิดเดียวคือที่มัน ค่อนข้างที่จะ ยาวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้ก็จะมีหลักเขตชัดเจน เนื้อที่2ไร่นะครับ โฉนด วิวเขาใหญ่ นะครับ ข้อเสียก็ได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่บรรยากาศก็ใช้ได้ครับ ข้างในก็มีความกว้างอยู่นะครับ กว้างประมาณ 20 ถึง 30 เมตรได้นะครับ ด้านในจะกว้างแต่ด้านหน้าคือจะแคบ ถนนที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ เป็นถนนส่วนบุคคลของที่ดินแปลงข้างใน 4-5 หลังนั้นนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น วิวครับ ก็จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ก็ที่ดินตำบลเขาเพิ่มนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินก็อยู่ด้านหน้าของที่ดินนะครับ จะติดคลองส่งน้ำนะครับ ก็ยาวเข้ามาข้างในประมาณ300 เมตร เนื้อที่2ไร่นะครับ2ไร่โฉนด ก็ติดคลองด้านหน้าติดคลองส่งน้ำ ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก สนใจติดต่อดูที่ดิน 0814177993 ในช่อง K Interest สวัสดีครับ